เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งมาตกาภัตกับทั้งของที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระสงฆ์จงรับซึ่งมาตกาภัตกับทั้งของที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยตลอดกาลนานเทอ
สาธุ
ญ ช่วยกันประเคนภัตตาหารเอาซองมาประเคนเอาป้ายมาประเคน
อาโยมมา
เคนภัตตาหารช่วยกันว่าบุญรับอยู่
ถวายหลวงพ่อเวทอ่ะ วันนี้โยม พอมาศรีใสพร้อมลูกหลานได้ถวายต่อเติมกุฏิสงฆ์ แล้วก็โยมแม่คูณขอแช่มกลางก็ได้ถวาย ต่อเติมกุฏิสงฆ์เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ของพ่อมาศรีใส 18,000 บาท ของพ่อเงินแม่ตวนศรีใส 1,000 บาทอนุโมทนา สาธุสาธุสาธุ โยมไหนทั้งหมดวางกันตรงนี้จ้ะ
วันเกิด สายัน
โอ้วันเกิดสายันนี่จ้าจ้าสาธุสาธุ